Pathum we are Bangkok Glass we come to cheer BG BG FC. This is Pathum we are Bangkok Glass we come to cheer BG.
โอ้เพลงมันจริงๆ
โอ้โหเพลงก็สุดยอด
นะ อันนี้เพลงเชียร์ของสมุทรปราการใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ BG ก็บอก BG ปทุมธานี
อ๋อโอเคนะฮะก็ต้องบอกว่า วันนี้
เออ
มาอยู่กับรายการ UP2GU ดูบอลไทยนะฮะก็เปิดกันมาแบบว่าเสียงแบบคึกคักคึกคักหน่อย่นะฮะก็
ครับผม ใช อ่า
เป็นเพลงเชียร์ของเรียกว่าทีมแกร่งจากไทยลีกนะตอนนี้เลย
ใช่ เขาเรียกว่าความหวังของหมู่บ้าน
ทีมแกร่งเลยนะฮะโดยเฉพาะในช่วงนี้นะฟุตบอลไทยแน่นอนว่าท่านผู้ชมก็คงต้องติดตามนอกจากฟุตบอลยูโรมาดูฟุตบอลไทยก็แข่งกันในศึก
อ่า ใช่
AFC Champions League
ถูกต้องครับ
หรือ ACL
ใช่
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปทั้ง 5 หรือ
อ่า
6 นัดและหลายๆกลุ่มนะฮะก็
ใช่ อ่า
เรียกว่าเมื่อกี้ที่เปิดเพลง BG มาก็โหมโรงให้กับทีมของเขาหน่อยเพราะว่า
ใช่
ตอนนี้เนี่ย BG ปทุมอย่างที่เติ้ลบอกไปนะฮะก็เป็นความหวังของหมู่บ้าน
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
ก่อนจะทำอะไรคุณไม่หวัดดีท่านผู้ชมกันหน่อยเลย
เอารายการมาแบบใหม่เราก็เอาแนวว่าคุยก่อนนะฮะสวัสดีคร
เอาคุยก่อนได้เออสวัสดีครับเออ
ับนะฮะ ก็
อัพทูกูอยู่ดูบอล
UP2GU อยู่ดูบอลไทยนะฮะก็วันนี้อยู่กับต้องและเติ้ลนะครับสัปดาห์นี้แน่นอนเมื่อกี้ก็โหมโรงไปแล้วนะฮะก็อยากจะพูดถึงชื่นชมเขาหน่อย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ อ่า
สำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่
ถูกต้องครับ
เรียกว่าโอ้โหทำผลงานใน AFC Champions League ครั้งแรกของพวกเขาเนี่ย
ดีมาก
ดีเหลือเกินนะฮะผ่านไป 5 นัดเนี่ย มีถึง 12 คะแนน
ถูกต้องครับ
ก็แพ้เพียงแค่นัดเดียว
นัดเดียวเอง
นะครับซึ่งก็แพ้กับจ่าฝูงของกลุ่มนั่นแหละก็คือทางด้านอุนซานฮุนได
อ่า ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเจอกับอุนซานฮุนไดก็แน่นอนว่า เขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้ว
ใช่
แล้วก็ถือเป็นแชมป์เก่าด้วยไง
ใช่
นะครับดังนั้น
แก่งก็ด้วย
แต่ว่าก็ถือว่าสู้ได้นะจริงๆเจอกับทางด้านอุนซานก็ไม่ถึงกับแย่นะเอาจริงๆ
แก่ง อ่าสู้ได้ อ่า
ก็
อ่า แต่
ดีใจกับ BG หน่อยแต่ว่าต้องบอกหน่อยว่าเขาต้องไปลุ้นต่อนะ กับการ
มีลุ้นต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
เป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด
อ่า
ใน 3 กลุ่มของฝั่งเรานะครับในฝั่งเอเชียนะเพราะว่าทาง AFC ก็จะแบ่งมีฝั่งตะวันออกกลาง
อืม อ่า ครับ
กับฝั่งบ้านเราซึ่งฝั่งบ้านเราในเอเชียเนี่ยก็ต้องลุ้นกันถึง3ทีมว่าใครจะได้ไปซึ่งตอนนี้เนี่ยพอหลังจากที่จบแมตช์ที่5เนี่ย
อ่า สามที
BG ปทุมเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่2แล้วในการที่แบ่งตรงนี้
ครับ อ่า ใช่
ก็ตามหลัง นิดเดียว นะฮะถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ถามว่าก็สูสีก็น่าจะพอลุ้นอ่ะผมมองว่ามีติดนะเพราะว่าถ้านัดหน้าชนะมีติดไหม
ก็ผมว่าจริงๆก็น่าจะรอดพ้นไม่ยากนะ
อ่า
ส่วนตัวผมเองจริงแต่ว่าจริงๆก็ต้องไปลุ้นกับทางด้านของอีกหนึ่งทีมผมจำชื่อทีมไม่ได้แล้ว
อืม
ทีมอะไรนะ ทีมอะไรนะไม่เอ้ยมันเครื่องบินไอ้บ้าแดกูนะคุณผู้ชมเพราะว่าในกลุ่มไอแดกูเนี่ยเขาเพิ่งแข่งไป2นัด
เวียดเจ็ตเปล่า อ่ะแดกกู อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราก็แดกูเนี่ยมันจะมีลุ้นพลิกมาตีตื้นได้
อ่า อ่า
ดังนั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นให้แดกูสะดุดสักนัดหนึ่ง
แพ้ไปเลยดีกว่า
เราก็จะได้การันตี
ใช่ผมขอให้ความหวังหมู่บ้านของผมได้แบบเข้า
นะครับ
กับเขาบ้าง
คือ เห็นเสื้อทีไรเนี่ยอยากจะจกกลับบ้านคุณผู้ชม ไม่รู้เนี่ยแฟนบีจีปทุมดูอยู่เนี่ยใครที่มีนะในชุดปีแล้วผมต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะเพราะว่าชุดปีที่แล้วเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดที่เขาผลิตด้วย
อย่าเลย อ่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับใครได้ไปถือว่ายกนิ้วให้ นะฮะก็ต้องบอกว่าบีจีปทุมมีผลงานยอดเยี่ยมนะถ้าพูดถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็5นัดที่ผ่านมานะครับบีจีปทุมเนี่ยชนะ4แพ้1นะครับยิงได้10เสีย4ประตูบวก6ผมว่าโหเป็นผลงานที่ดีมาก
ใช่ ครับผม โอ้ดีมากเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไป รอลุ้นผล
ใช่
นะครับให้ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายให้ได้ในการแข่งขัน
ใช่
AFC Champions League
อ่า
เป็นครั้งแรกเราจะได้ไปร้องเพลง BG ปทุม
ปทุมเฮ้
BG ปทุม นะฮะส่วนทีมอื่นๆเนี่ยที่แข่งขันก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ไล่เรียงกันไปนิดนึงนะครับในสายอื่นก็ในกลุ่ม
อ่า
G เนี่ยก็จะมีราชบุรีมิตรผล
ครับ
ก็แน่นอนว่าจบ6นัดไปแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นโตโน่ลงเล่นแหมอุตส่าห์มีลุ้นนัดสุดท้ายมีชื่อสำรอง
จบนัด มีชื่อสำรอง
แต่ว่าก็อดดูโตโน่ลงเล่นแต่ก็ไม่แน่ไทยลีกลองลุ้นต่อเพราะว่าดูแล้วโตโน่ก็น่าจะยังอยู่กับทีมไปก่อน
อ่า ใช่ ใช่หูค่าทั้งค่าตัวก็แพงด้วย
ก็สรุปว่ากลุ่ม G เนี่ยทางด้านราชบุรีมิตรผล FC เนี่ยก็จบด้วยบ๊วยของกลุ่มนะ
ครับ
ก็มีแค่2คะแนนจาก6 นัดนะฮะแต่ก็ถือว่าการแข่งขันครั้งแรกใน
มี2 คะแนนจาก 6นัด
AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม มี2คะแนนไม่น่าเกลียด
ใช่แต่ผมมองว่าก็ถามว่าราชบุรีที่ได้2คะแนนไปผมว่าเป็น2 คะแนนที่ได้ประสบการณ์เข้ามาเพิ่มอีกกะว่าปีหน้าถ้าราชบุรีได้เข้ารอบผมว่า
ครับ ครับ
เขาจะมี feedback ที่การเสริมตัวหรือการอะไรที่พัฒนาทีมได้มากกว่านี้แน่ๆผมมองอย่างนี้เลย
ก็ดูมีแววหลายๆอย่างนะครับที่มันดีขึ้นนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมจากไทยนะครับในกลุ่ม J เนี่ย
ใช่
การท่าเรือเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายมาก
ใช่
ในเกมกับคิดฉีเนี่ยจริงๆควรจะต้องชนะนะ
คือผมมองว่าไอ้เกมกับไอ้ทิชฉีเนี่ยผมมองว่า
ครับอะไรนะ
ทิชฉี
คิด
เฮ้ยคือกูพูดเป็นผ่านเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ทิชฉีทิชฉี
เออ เออ
ผมมองว่าจริงๆอ่ะท่าเรือสู้ได้เรื่องทั้งแบบอายุอะไรอย่างเงี้ยถ้าทีมอย่างทิชฉีเนี่ยคืออายุมากคือ 30บวกทั้งนั้น
อืม ครับ ครับ
ผมมองว่าเฮ้ยเราไปแพ้ประสบการณ์
อืม
แต่ถามว่าผมมองว่าถ้าเกิด มันยืดเวลา90เพิ่มอีกเป็น120นะผมว่ามีโอกาสชนะ
น่าจะหมดแรงกูดูแหละ
แต่ถามว่า แต่ก็มองว่านัดล่าสุดนะอย่างเจอทิชฉีบอกไอ้ลูกนั้นไม่ออฟไซด์นะ
ไม่ off คือไม่
ไม่ออฟใช่ไหม
offside แต่ว่าเขาน่าจะไปจับเอา offside เขาอาจจะไปจับที่ทางด้านของเจ้าบัตโจแต่จริงๆบัตโจไม่ได้มีผลหรอกแต่ต้องยอมรับว่ารายการนี้มันไม่มี
ใช่อะก็
VAR ดังนั้นมันก็อาจจะทำให้ผลประโยชน์ในหลายๆจุดที่ผู้ตัดสินผิดพลาดในบางจุดเล็กๆเนี่ยมันก็มีผลต่อการแข่งขัน
อ่า ครับ
ซึ่งถ้ามันมี VAR ผมว่าก็คงมีการโวยวายอะไรกันไปแล้วแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีมันพูดไม่ออก
ใช่
แต่โรเชล่าเสียดายหลังจบเกมเนี่ยผมดูเขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าไม่ล้ำก็ซึ่งผมไปดูภาพช้ามันก็ไม่ล้ำจริงแหละ
อ่า ไม่ล้ำ
แต่ว่าจริงๆวันนั้นถ้าได้แต้มนะโอ้โหจะกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยมีลุ้นขึ้นมาทันที
ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าลูกนั้นนะถ้ากรรมการบอกว่าไม่ล้ำแล้วให้เป็นประตูนะผมมองว่ามีลุ้น
มีลุ้นอ่ะไปเป็นอันดับ 2ก่อนอ่ะคือไม่เป็นไรจะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่มีลุ้นเป็นอันดับ2ถ้าสรุปนะในฝั่งตะวันออกบ้านเราเนี่ยสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันก็คือตอนนี้ณตอนนี้นะครับ
มีลุ้นอ่ะ อ่ะ ใช่ ครับ อ่ะ
บีจีปทุมเนี่ยเขาเป็นที่ 1 มี 12 คะแนนในฝั่งบ้านเรา
ครับผม อ่า
นะครับส่วนโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยตามเป็นอันดับ 2 แต่โปฮังเนี่ยแข่งจบไปแล้ว
อืม
6 นัดมี
อ่า
11 แต้มนะครับส่วนคิฉี
อืม
<laughs> ที่บอก
คิดถี
5 นัดเนี่ยเขามี 10 แต้มยังมีลุ้นอยู่ แต่อย่างที่บอกว่าตัวแปรสำคัญอ่ะมันอยู่ที่แดกูคือแดกูตอนนี้เขาแข่งแค่
อ่า
4 นัด
อ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาชนะได้นัดต่อไปเนี่ยจะกลายเป็น 12 ก็จะมาเท่า BG ปทุม
อ่า
นะฮะดังนั้นก็ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือให้เขาแพ้ไปก่อน มันจะได้ไม่ต้องมาลุ้นกันเยอะ
อ่า ใช่ไม่ต้องลุ้นเยอะ
แพ้ไปเลยนะฮะ
ตัดตรงตัดจบไปซะอะไรอย่างนี้
ส่วนกัมบะโอซาก้าเนี่ยก็ยังมีลุ้นอยู่ถ้านัดสุดท้ายพวกเขาเอาชนะได้
อ่า
นะฮะก็จะขยับขึ้นมา
ใช่
อ่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของ ACL หรือ AFC Champions League ของฟุตบอลไทยในสัปดาห์นี้นะครับที่ผ่านเรียบร้อยสรุปคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้
นะฮะอ่ะส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างไหมสัปดาห์นี้ที่มีข่าวไหลเข้ามาในฟุตบอลไทย
ก็บอกว่า เอาดังๆดีกว่าเอาดังๆเอา
ดังๆนี่คือยังไงเปิด volume เยอะ
ศาสลักไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เปิดวอลลุ่มมันก็จะดังเกินไป
ครับ
ศาสลักเปิดตัวแบบ
อลังการเลยกับชนบุคุณใดนะครับโอ้เสื้อเขียวตัดสีผิวน้องมากเลย
ชุนบุ อลังการละ ใช่ ใช่เป็นน้องทับทิมเลย
บ้าน้องจริงๆน้องเขาโอเคน้องพี่เนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ผมชอบตอนเปิดตัวเนี่ยเขาให้เป็นอักษรไทยด้วยไงเสื้อน้องพีใช่ไหม
อ่า อ่า อืม
เขียนว่าศาสลักษณ์
ใช่
ก็ถือว่า
นะ
โอกาสการไปอยู่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 6-7 เดือนเนี่ย
อ่า
มันก็ถือเป็นประสบการณ์ น้องจะได้ไปต่อไม่ไปต่อนี่คืออีกหนึ่งข้อพิสูจน์ของน้องไปพิสูจน์ตัวเอง
มัน
นะครับในระดับเคลีกนี่ก็น่าจะเป็นคนที่
ใช่
2 นะที่ได้เล่นเคลีกต่อจากพี่ตุ๊ก
สองคนที่สอง อ่า
ปิยพงษ์ผิวอ่อนที่เคยไปเล่นกับลัคกี้โกสตาร์
ครับ อ่า
นะครับก็ให้กำลังใจให้ละกันสำหรับน้องพีสารักษ์
ได้ ใช่ครับ
ไหประโคนไม่ใช่ไหทองคำนะโอเคโอเคนะฮะก็เป็นเรื่องราวมีเรื่องอื่นอีกที่น่าสนใจ
โธ่ อ่ะ มีข่าวต่อไปอีกข่าวนี้เรื่องนี้สำคัญที่สุดในบรรดาวงการไทยลีกเลย
ยังไงนะ สังคังเลย
สำคัญสำคัญเอาแป้งโรยก็พอ
อ๋อวิแป้งไหนอะ
แป้งตางู
อ๋อโอเค
ให้มันเย็นๆพอ
โอเค
ข่าวสำคัญครับคือไทยลีกคือสรุปแล้ว
เลื่อนไม่เลื่อน
จะ เลื่อน
สรุปกันมานาน
เลื่อนละ
ก็
คือมันคาใจมานานแล้วว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนเลื่อนไม่เลื่อน
คือมันเป็น step อย่างนี้คุณผู้ชมต้องเล่าให้ฟังนะใครอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวละเอียดนะครับมันก็จะเริ่มมาจากที่ทางด้านศบคเนี่ยขอความร่วมมือมาทางกกท.
ครับ ครับ อ่า
การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยให้เหมือนมีการประชุมกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อ่า
เพื่ออาจจะทำยังไงกันต่อดี
อ่า
นะครับดังนั้นเขาก็เลยมีการบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยไม่ค่อยดี
ครับ
ก็ขอให้การจัดอีเวนต์กีฬาต่างๆเนี่ยเลื่อนออกไปก่อน
อ่า ใช่
ซึ่งกกท.ก็ได้ส่งจดหมายเนี่ยมาถึงทางด้านสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาก็เลยไปปรึกษากับไทยลีก
ใช่ครับ อ่า
ว่าจะเอายังไงดี
ใช่
ซึ่งเลื่อนออกไปวันที่เท่าไหร่นะครับ
เป็นวันจากที่จริงเราจะต้องเตะวันที่สิ้นเดือนนี้
31 กรกฎาคมนั่นแหละเริ่มฤดูกาล
31 กรกฎาคมเราตอนนี้เราเลื่อนไปถึงไปเปิดทีคือ 13 สิงหา
13 สิงหา
ส่วนถ้าเป็นไทยลีก2ก็จะไปเปิดทีคือ14สิงหา
หน้ามึงนึกนานนะ
แต่ต้องบอกนี้ก่อนว่า <coughs> คือถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยอาจจะเลื่อนอีกแต่คือเห็นที่ประชุมกันล่าสุดก็คือบอกว่าเลื่อนแค่อาทิตย์เดียว
อาจจะเลื่อนอีก ครับ
แต่ถามว่าถ้าเกิดจะมีเลื่อนอีกก็ต้องนอกจากแบบว่า
ก็เห็นบอกคุณไปประชุมกับลุงมาเนี่ย
ไม่ได้ไป
เอาไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ก็เหมือนลุงหน้าปากซอยที่เขาบอกเรื่องหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ลุงเขาไปนี่เนี่ยไอ
โลกเลยโลกเลยครับท่านผู้ชมโลกเลยครับ
เนี่ยมึงหลายลุงมากเลยเนี่ยกูไม่รู้จะไปลุงไหน
มึงเอาให้จบมึงเอาให้จบเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ด่า
เอาเมื่อกี้คุณถึงไหนนะ
ถึงทีสามไง
ทีสามก็ทีสามอ่ะทีสามมันก็คือประชุมกันอยู่ก็คืออาจจะบอกเลื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ที่เขาประชุมกันอยู่ ครับผม
อ่า
ก็จริงๆการเลื่อนเนี่ยมันส่งผลดีกับหนึ่งทีมนั่นก็คือเชียงรายยูไนเต็ดที่เขาจะกลับมาจากทางด้านของ
อ่า
AFC Champions League จากอุซเบกิส่ถานเนี่ยตอนแรกกลับมาต้องกักตัว
ใช
14 วัน
ใช่
เห็นบอกว่าตอนแรกจะไปภูเก็ตแซนด์บ็อก
อ่า
แต่ไม่รู้ตอนนี้บล็อกยังไงบ้างนะฮะ
ก็คือก็เดี๋ยวเราแจกบริจาคซันบ็อกไปก่อนแล้วกันกันแดดไปก่อน
แต่ว่าผมก็ดูแล้วเขาน่าจะประสานงานกันอยู่วันนี้บอกว่าเห็นทางสโมสรก็ประสานงานกับทางด้านของพวกหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ
อ่า อ่าฮะครับ
ก็อย่างน้อยพวกเขากลับมาได้ซ้อมเต็มที่ไม่งั้นถ้ากลับมาเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาหยุดพักในโรงแรมกักตัวเนี่ย
ใช่ อ่า
พวกเขาจะต้องตามหลังทีมอื่นถึง2 อาทิตย์ในการเรียกความฟิต
ใช่นั้นอ่า
แต่ว่าก่อนอื่นเลยคุยไปคุยมาอย่าลืมนะฮะสนับสนุนผู้ใจดีของเรานะฮะ
ครับผม
อะไรอะเชนนาว
เชนนาว
นะฮะอกไก่ปั่นนะครับคาร์บต่ำไม่หวานนะฮะ
ผมนี่เสียงดังเลยผมรู้เลย
กินได้นะฮะ กินได้ทั้งคนที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าคนที่อยากเรียกว่าเพิ่มกล้ามเนื้อเพราะตัวนี้โปรตีนสูงนะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาตามไลน์แอดนี้เลยนะฮะ
ครับ อ่า อ่า โอเคครับพอเชนนาวเสร็จแล้วก็ตามด้วย SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิบจิบแล้วชื่นใจนะครับมา
กูเห็นปกติมึงจิบอย่างอื่นตลอดเลย
ก็จะละนโยบายเขาเรียกว่า concept ของ น้ำเขา concept นะ ให้ผมคุณไปอย่างอื่นบ้างแล้วก็ เอวารีสอร์ทครับพอพอพอ เอวารีสอร์ทครับแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทนะครับแล้วก็เดนาคาเฟ่ร้านอาหาร
ครับ
แถวจังหวัดพิจิตรนะครับ
นึกนาน <laughs> นึกเรื่องหมุนนาน
นึก อยู่ ช่วงนี้ก็ยังสั่งต้องสั่งกลับบ้านช่วงนี้สั่งกลับบ้านอย่างเดียวนะ
ก็สั่งอะไรฮะสะดวกซื้อต่างๆก็ส่งถึงบ้านหมดแล้วตอนนี้นะฮะใครอยู่บ้านก็
ใช่
7.7 ก็เพิ่งโดนกันมา อย่าว่าแต่เขาเราก็โดนนะ
เราก็โดน
บอกตังค์ไม่ค่อยได้ตังค์ไม่ค่อยมี
แต่ถามว่าช่วงนี้ถ้ากักตัวอยู่บ้านยังไงก็ฝากติดตามดูรายการเราด้วย
นะฮะ
เขามาออกกันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวช่วงอาทิตย์ต่อไปใกล้ๆบอลไทยลีกเปิดก็จะมีวิเคราะห์แล้วทั้งก่อนเกมหลังเกมด้วย
เห็นบอกมีแขกรับเชิญพิเศษคนนี้โคตรกวนตีนเลยเขาบอกอย่างนี้นะ
โอ้ใครครับไอมอนนะ
ไอมอนเอาไว้งั้นแหละวันนี้
<laughs> วันนี้ไม่มาวันนี้ไม่มา
อ๋อนี้ไปหาหมี
หาหมอ
อ๋อ หาหมอแล้ว
ก็มานี้รายการวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ
มีอย่างอื่นอีกไหมเห็นบอกว่าต้องมีเรื่องราวอื่นมาอัปเดตอีกดิ
มีอะไรเหรอ
เห็นบอกว่าซีเกมล่าสุดเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ซีเกม
เขาจะต้องยกเลิกแล้วนะครับ 2021 ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกกีฬาอื่นแต่เราคุยฟุตบอลเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ครับจะมาวิเคราะห์กันนิดนึง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สำหรับอนาคตของอากิระนิชิโนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแข่งซีเกมนิชิโนะก็จะไม่มีงานทำ
ครับ อ่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องสัญญาเขายังคาราคาซังกันอยู่นะครับ
อ่ะ
เนี่ยตอนนี้ต้องวิเคราะห์กันนะฮะว่า
ก็
อากิระนิชิโนะเนี่ยเขาจะกลับมา หรือไม่กลับมาจะเคลียร์สัญญายังไงซึ่งตอนนี้เสียงที่เราฟังมาตลอดช่วงข่าวเนี่ยมันจะแตกเป็นสองฝ่ายไง
อ่าฮะ อ่า
ทางสมาคมบอกติดต่อไม่ได้
อ่า
นิชิโนะบอกติดต่อทุกวัน
อ่า
ดังนั้นควรจะเชื่อใครฮะ
ผมก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีแต่เห็นในภาพมาเขายังวิ่งคบเพลิงอยู่เลย
แน่นอนโอลิมปิกมันกำลังจะแข่งไงในอีก 2 สัปดาห์ดังนั้นเขาต้องอยู่บ้านเขาซึ่ง
อ่า ใช่
พอผมวิเคราะห์เนี่ยผมก็มองว่านิชิโนะน่ะน่าจะกลับมาก่อน
อ่า
มาเพื่อคุยว่าเขาจะเอายังไงต่อ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ครบสัญญางานมันก็ไม่มีทำ
ถูกต้อง
ถูกไหมแต่ถ้าอยู่ไม่ครบสัญญาค่าชดเชยจะเอายังไงจะตกลงจะถอยกันคนละครึ่งทางไหม
ใช่
ค่าชดเชยจะลดยังไง
ถูกต้อง
อันนี้น่าสนใจนะครับแต่ ผมก็อยากให้แฟนบอลที่มาดูรายการเราเนี่ยวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากให้นิชิโนะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อหรือคุณอยากได้โค้ชคนไหนมาทำซึ่ง
อ่า อ่า
แต่ว่าในประเทศไทยล่าสุดเนี่ยเขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในหัวหน้าผู้ฝึกสอนในชุดเยาวชนเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้เพราะล่าสุดเนี่ยมีการประกาศแต่งตั้งนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติไทยอย่างพี่ภพอ่อนโมหรือพี่โมของเราเนี่ย
อ่า ครับ อ่าพี่โง่เรา
นะฮะก็ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชรุ่น
อ่า
U16 เรียบร้อย
อ๋อ
นะครับก็น่าจะค่อยๆไล่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการประชุมกันเพื่อจะเรียกว่าลองปรับใหม่สิสำหรับทีมชาติไทยนะฮะ
ใช่ สัปดาห์นี้น่าจะหมดแล้วครับน่าจะไม่มีอะไรละ
หมดแล้ว ผมไม่ทันได้คุยเลย
เออคุยเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ไม่มีแล้วแหละก็ประมาณนี้แหละก็จริงๆอย่างที่บอกอยากให้ตามลุ้น
เออ
BG ปทุมต่อไป
ใช่
นะครับผมก็เชื่อว่านักเตะชุดนี้เนี่ยถือว่าดีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นก็ยิง
ถูกต้อง ใช่
ประตูชัยในนัดที่ชนะไอทีมมานะค่าย่า
อ่า ขายะหรือเปล่าวะลืมชื่อเลยดูดิผมเรียกมาเนี่ย
กับ คายาแหละคายา FC นะฮะคายา
เออ เออ
FC จากฟิลิปปินส์ไปนะฮะก็ ผมว่าเนี่ยคือทีมความหวังหมู่บ้านแล้วอย่างน้อยๆอยากให้เขารอบลึกๆ
ใช่ ใช่
พอเข้ารอบ16เนี่ยพอไปวัดกันแบบเย่าเยือน2นัดเนี่ยหมายถึงว่ามันก็
มีลุ้น
น่าจะมีลุ้นเพราะว่าเกมที่มันเป็นน็อกเอาท์เนี่ยผมว่า
มีลุ้นมากกว่า แล้วก็ตอนนั้นน่าจะแฟนบอลน่าจะเข้าได้แล้วล่ะดูแล้ว
มันลุ้นกันได้ ล่ะ
น่าจะเข้าได้แล้วล่ะเออน่าจะให้เข้าแล้วล่ะแหมตอนนั้นเออ
ก็ดี นะฮะก็ วันนี้เรื่องราวบอลไทยที่เรานำมาอัปเดตในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเรื่องราวประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้
ส่วนใครอยากให้พูดคุยเรื่องไหนอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกช่องทางของเราไม่ว่าเป็น
ใช่ครับ
YouTube Facebook TikTok ก็มี
ใช่
IG ก็มาจ้ะ
ไอจีก็มาอ่า
นะฮะก็พูดคุยกันได้นะฮะก็อยากให้เพิ่มเติมตรงไหนนะฮะด่าได้นะฮะแต่อย่าแรงครับเพราะอ่านไม่ทันนะฮะตอบกลับก็ไม่ได้
ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ อยู่ไหนอยู่ไหนติดท่องทางติดต่ออยู่นี้อยู่นี้เออ
นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะฮะที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็เคยดูมาก่อนนะฮะยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ
ครับ อ่า
ช่องของพวกเรา UP2GU Channel กับช่วงอยู่ดูบอลของเรา
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับ
แต่
สำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยก็หมดลงในเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันต่อนะฮะสถานการณ์ของทีมไทยใน
ครับ
AFC Champions League รวมถึงความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยทั้งทีมชาติไทยและในลีกต่างๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องกับเติ้ลลาไปก่อนเลยฮะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้ว
Bangkok Glass we come to cheer BG BG FC This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BG FC.
ยยูฮู